โอ้เอาแล้ว
อ้าว
มา
อ๋อเลือกเองเหรอ
ไม่ถึงเป็น
เชิญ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 อย่าเพิ่งไปถอยไปตรงนู้นก่อน
เดี๋ยวนะ อ๋อใช่5 คนมั้ง
ใจเย็นครับน้องครับ
ใช่
อะหยังอะเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
ฝรั่งพูดว่านี่มันอะไร
คืออะไร
นั่งลงก่อน
เลือกแน่เลยอ่ะนี่มันอะหยัง
อันนี้บ่เฮ้ย อันหยัง
นี่มันอะหยังมันคืออะไรจ้าอะหยัง
อันหยัง อันหยัง
อะหยัง
เพลงขี้หรือเปล่า ร้องสามคน
ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่เจอนี่ด้วยครับ
เจอนี่
หลังจากใส่ชุดมาสคอตงานวันนี้ถอดชุดแล้วก็แปลงร่างเป็นมนุษย์เข้ามาในบ้าน
จริงเหรอ
แล้วมันหายไปไหนกันอีกเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำแบบ
ครูคะทำไมถึงประกาศเลยอะคะ
ประกาศอะไรคะ
แจกโจทย์อะค่ะ
แจกโจทย์เลย เพื่อที่จะได้
เขาไปกันหมดแล้วไปไหนไม่รู้
มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น
ห้อง วอย
ไอ้ตารางนี้ไม่เห็นมีใครมาตั้งใจทำต่อเลย
ไหนล่าสุดมันไหนไม่รู้
ซ้อมแล้วก็ลง record ไว้ กระดาษให้เขียนเนื้อเพลงก็ไม่เห็นเขียนกันเลย
เขียนนะ
กระดาษใหญ่อะ
กระดาษมันหมดแล้ว
ขอสิ ขอพี่ทีมงานสิ เดี๋ยวรอ1 2 3 4 5 6 7 8 2ชีวิต
ของกระนิ้ววะ
คือ
นิ้วกระเป๋า
<laughs>
ทุกคนรออยู่
เอาละครับเราก็จะเริ่มการแจกโจทย์สำหรับ เพลง คอนเสิร์ตสัปดาห์ week ที่
อ๋อนี่คือแปด
สัปดาห์ที่ 8 แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับที่เรายังได้อยู่ต่อแล้วก็จะบอกว่า เส้นทางมันก็จะลำบากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่มีตุ๊กตามาช่วยเราแล้วเราตอนนี้เราจะไม่เจออะไรที่มันจะรีแลกซ์หรือว่าเบาลงแน่นอนมันจะทางมันจะขึ้นเป็นทางชันแบบนี้เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับแล้วเราก็มาถึง2 ใน 3 แล้วนะสมมุติว่ามันเดิน3 ก้าวถึงเป้าหมายเนี่ยเราเดิน1 2แล้วเหลือแค่ก้าวสุดท้ายก้าวเดียวแล้ว เราเข้าสู่วีคที่ 8 แล้วนะครับ
มาเถอะ
ธีมสำหรับวีคที่ 8 ก็คือธีม tag team โอเคก็เป็นเพลงคู่นั่นเองคราวนี้ผมขอให้ 5 คนที่อาต้อยประกาศ5 คนเมื่อคืนที่บอกว่าอยู่ในกลุ่มคะแนนสูงสุดมายืนตรงหน้าประตูด้านนี้ครับ ซึ่งประกอบด้วย นิวเอฟแอร์ปอและต้น
อันนี้คือเราจะต้องไปคู่กับที่นู้นแน่นอน เราไม่ได้คู่
ถอยไปตรงหน้าประตูถอยไปตรงหน้าประตูชิดเข้ามาข้างนี้หน่อยลูกเอาแค่ถอยมาข้างนี้หน่อย เอาละนะครับเพราะฉะนั้นเพลงคู่เราไม่ได้เปิดโอกาสให้เลือกจับกันเองอันนี้เพื่อความยุติธรรมมันจะได้ไม่ต้องมีเรื่องเลือกที่รักมักที่ชังเอาเป็นว่าแล้วแต่ดวงจะสมพงษ์กับใครเลยก็แล้วกัน เนื่องจากว่า5คนนี้จะได้รับสิทธิพิเศษตามที่อาต้อยได้กล่าวไว้ตั้งแต่คอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้เพราะฉะนั้นคุณจะได้เป็นคนที่เลือกจับ ว่าจะได้คู่กับใคร นะครับเพราะฉะนั้น ผมขอ สองสุภาพบุรุษก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีกล่องนี้
จับมา
ให้ล้วงฟุตบอลฟังนะให้ล้วงฟุตบอลล้วงพร้อมกันเลย
ใครก็ได้นะ
นะครับ
TAG แท็ก
TAG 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 Team เจอนี่ก่อนนะสองคนสุภาพบุรุษมาข้างนี้ก่อนสามคนเถิบไปต้นมานี่ โอเควิธีการนะครับคุณจะได้จับแต่ลูกบอลที่ได้จับนี้ถ้าสมมติว่าสองสุภาพบุรุษนี้จับแน่นอนข้างในนี้จะเป็นสุภาพสตรี ก็คือสองคนนี้เท่านั้นเข้าใจนะครับหมายความว่า
คู่ใครวะเนี่ย
ปอมีสิทธิ์ที่จะเลือกจับจะเป็นนัตตี้หรือปั๊มเท่ากันกับโอกาสเท่ากันกับต้นผมจะมีลูกบอลในนี้สองลูกให้ทุกคนจับพร้อมกันจับเสร็จแล้วปิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งให้ใครเห็นโอเค เชิญพี่เจอนี่ครับ
พี่จินนี่
พร้อมกันเลยจับพร้อมกันเลยควานเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนนะเอาออกมาปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูเอาละครับเดี๋ยวนะทางนู้นขอเลื่อนไปบอสเถอะไปถึงตรงตู้แอมหน่อยนั่งเป็นหน้ากระดานเหมือนกัน แล้วโอเคพอตรงนั้นสุภาพสตรี ถ้าเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวจะให้ต้นก่อน ต้นเปิดเสร็จปุ๊บรู้ว่าเป็นใครไปนั่งคู่คนนั้น ไม่รู้ว่าจะได้ buddy เดิมหรือจะได้คนใหม่ ต้นไปก่อน หนึ่งสองสามไป
อย่างนี้ก็ไม่ได้ซ้อมกับ buddy แล้วดิ
หนึ่งสองสามไป โอเค อันนี้สองคู่แรกนะครับ
คู่กับ buddy แล้วแน่เลย
ปั๊มคู่กับต้นนะครับปอคู่กับนัตตี้ คราวนี้เป็นหน้าที่ของสุภาพสตรีทั้งสามคนจะได้จับแน่นอนว่าเกต
บัดเก๋
คู่ของเราก็คือสามคนนั่นใครจะได้คู่กับบอสใครจะได้คู่กับเบนหรือใครจะได้คู่กับน้ำแข็ง
ไอ้นิวได้พี่บอลแน่เลย
อยากคู่กับใครครับ
เก๊ป่ะคะ
ค่ะ
พี่บอย
พี่บอส อยากคู่กับใครครับ
ฆ่ากันตาย
ใครก็ได้อยากคู่กับใครครับ
บัดดี้ค่ะ
โอเค
บัดดี้
ผู้หญิงมาชุลมุนกันเลย
ชื่อละมุน
ชิว
ห้ามดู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 
เหลือไว้นะลูกที่
โอ้โหจะเอาลูกที่เหลืออย่าเพิ่งเปิดดูนะครับอย่าเพิ่งให้ใครเห็นจับได้แล้วปิดไว้ในมือก่อน
โอ้ขึ้นมาเลยใช่ป่ะคะ
หยิบมาได้เลยลูก ปิดไว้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 อย่าเพิ่งดูมายืนตรงนี้ก่อนที่เดิม
มานิวมาพร้อมกับพี่มาหนึ่งสองสาม
มา
เอาลูกอยู่ไหม
ตื่นเต้นอยู่นะ
โอเค จับไว้อย่าเพิ่งเปิดดูอย่าเพิ่งให้ใครเห็น
แอบเห็นปลายๆเลย
ผู้ชายเถิบแยกหน่อยแยกตรงนี้หน่อยตรงนี้เขาได้คู่กันแล้วเอาละครับ
จะบอกให้
เฮ้ย
เราจะเริ่ม ให้น้องนิวอย่าตบหัวมา เปิด
ไอ้นิวได้พี่บอลแน่
แล้วไปนั่ง
ปีสาม
กลายเป็นคู่พี่น้องไปแล้วป้าแพรเปิด ไปนั่ง
พี่มาขอ
สรุปเป็นดังนี้นะครับ สรุปเป็นดังนี้ เดี๋ยวผมจะเขียน
ขอพอกันขอ ไปกับเรานี่พลังสุดๆ
มันบอกว่าเป็น T X T A G
แกไปสบายแล้ว ขอได้เพลงเต้น
ปอคู่กับนัตตี้
เราต้องสู้เว้ย
รอสวยครับคู่นี้
ใช่ค่ะ คู่นี้แบบพลังสุดยอดมากจริง
นิวคู่กับเบน
คู่นี้พี่น้อง
อดแรปเลยอ่ะ
เกรฟ
ได้
คู่กับ
กับพี่บอส
บอส
ได้
พระแพรคู่กับน้ำแข็ง
เป็นคุกคาม
เออนั่นดิ
ต้นคู่กับปั๊ม
มันคือสองพยางค์อยู่ด้วยกัน
มีเกมไง
ครับ
เกมก็เป็นบัดดี้ กำพากำพา
จับกันเก่งมาก
แตกละแหง
แตกละแหง
ต่อไป
โอ้
สรุปว่าเรามีทั้งหมด5คู่เดี๋ยวเราจะจับกันว่า
เรื่องดีๆนะพี่
ใคร จะได้หมายเลขอะไร ขอบอลที่จับคู่คืนมาก่อนนะครับ
โอ้ โอ้
สบายโอเค
โอ้
มันจมมาแดดบอย วิ่งแย่งบัดดี้ละจ้า ไปแล้วน้องกับพี่ทองขอนะ
สบายดี เหนื่อยแล้ว
เออเองทั้งนั้น
ก็ทำงานเข้าแล้วครูพี่
โอเค คราวนี้จับคู่ไปแล้วไอ้นี่สำคัญกว่าอีกไอ้นี่สำคัญกว่าอีกเพราะว่าคู่ไหนจะได้เพลงอะไร
เราก็ไม่รู้เลยก็ดวง
ในนี้จะมีลูกบอลอยู่5ลูกแต่ละลูกก็จะมีหมายเลข1ถึง
โอ้
5นะครับ
เสียวไส้มาก
จะจับกันยังไงดีใครอยากจับก่อน แล้วแต่นะ
ให้เกสจับก่อน
ปอนั่งอยู่เลยนั่งอยู่เลยแล้วล้วงจกเอาครับ
เอาพูดด้วยสองหรือสี่
พี่ปอ อะไรก็ได้
จกแล้วถือไว้
ตื่นเต้นอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งเปิดนะครับ
อ๋อ
ตื่นเต้นนะ
จับคู่ที่3ได้คู่ที่2
ปั๊มจับเลยจับ
อันนี้ก็จะเรียงกันเป็นหมายเลขทีมนะ
ครับคนที่สี่ครับ
ขอคู่ที่สี่แล้วนะคะ
ครับ สบายดี
อย่าเป็นเพลงเร็วนะครับ
อย่าเพิ่งเปิดดูนะลูก
ผมทุกคน
พี่นอขอให้พี่
ต้องได้
เดี๋ยวค่อยรู้พร้อมๆกัน
นอขอ สีเขียว
แล้วพี่นิวไม่ดีนะ
อีก ขึ้นมามันก็เสริม
อันนี้จะจับเปล่า
จับครับผม
เอางั้นเราขอพี่
เอ้ยจับก่อนก็ได้
จับก่อนแล้วสุดท้าย
จับก่อน
โอเค
รวม
มาซ้ายไปที่
งั้นเขาก็จะเลือกให้คุณนะครับว่าคุณจะได้เบอร์ลูกอะไรจับไว้ครับ
มือซ้ายใต้ขี้เอามือซ้ายจับใช่ไหม
โอเค
ตามที่เลือก
ต่อไปเราก็จะเขียนเลขนะครับ เริ่มจากคู่นิวนะครับจับได้หมายเลขอะไรครับ
เลข2ค่ะ
เบอร์2นะครับคู่น้องนิวคือหมายเลข2นะครับ
โอ้เหลือให้นะ
ต่อไป
ห้า
เกรฟ
ห้า
เป็นเลข5
ทำไมต้องขำอ่ะ แกได้เลย
น้ำแข็ง
สี่ค่ะ
น้ำแข็งหมายเลข4ทีมพระแพรนะครับพระแพรเป็น
อุ้ย พี่ปอเอาแล้ว
ปอ นิ
มาก
สับ
จริงจริง
แน่นอนอีกคนหนึ่งก็คือต้นเป็นเลข3จากทีมที่ 3 ได้เลข 3
โอ้คู่สาม ใช่ค่ะ เอาสีชมพู ก็มันเพลงเซ็กซี่
ต่อไปเราก็จะมาบอกว่า
เพลงมันแบบ
หมายเลขแต่ละหมายเลขนั้น
ไม่เอา
จะมีเพลงอะไรอยู่ข้างหลังนี้เดี๋ยวครูจะเปิดให้